สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมกองทัพนะครับ ผมไม่ได้มาต่อยนะ วันนี้คือผมจะมาเปิด เอฟ พี เอส ระหว่างเซิร์ฟ Boxing กับเซิร์ฟ Roleplay มันต่างกันยังไงนะครับ ต่างกันตรงที่ประเทศ Boxing เนี่ย mod จะน้อยกว่า Roleplay ก็คือเอ่อ Roleplay เนี่ยเขามี mod เยอะไม่ว่าจะเป็น mod รถ mod เมือง mod การฟาร์ม หรือว่า mod แต่งหน้า อะไรทุกทุกอย่างอะ แต่ว่า Boxing เนี่ย ไม่ค่อยมี mod นะครับ มันก็เลยลื่นอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือดู หลายคนถามว่าเอ้ยทำไมเล่น roleplay ตก map ทำไมเล่น Boxing ไม่ตก map ใช่ครับ มันต่างกันมาก ๆ เลยนะครับอ่ะดูดิ FPS ของผมเอาแตะร้อยเลยนะเผลอๆแตะร้อยเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกบางที่แล้วกันนะครับ อ่ะอย่างเช่นทับหกเก้าเพิ่ม warp กลับไปฐานเหมือนเดิมนะครับ อ่ะดูนะครับ กลับไปเห็นไหม FPS ผมแตะร้อยเลยนะ ดูแตะร้อยเลย เราลอง warp พาไปอีกที่หนึ่งมันวิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าใครเล่นหกเก้าจะรู้ อ่าไปไหนดีอะโซนบูธแล้วกันนะ โซนซ้อมบูธแล้วกัน อ่ามาดูกันนะครับ มาแล้วครับผม ตอนนี้อยู่ที่โซนบูธนะครับ โซนบูธอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะครับ ตรงกลางใจกลางตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่า ตรงไหนมันก็ลื่นหมดแหละ มันเป็นมันเป็น Boxing นะ มันไม่มีอะไรเลยดูดิอันเนี่ย mod อะไรมันก็ไม่มีดูดิ มันมีแค่นี้เอง มันเป็น Boxing แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งแล้วกันนะสุดท้าย ไปตรงที่โดมแล้วกันจะพาดูทุกจะพาดูแต่ละอย่างเลย เพราะว่าโดมมันน่าจะอยู่ใกล้เมืองที่สุดละ อ่ะพอมาดูโดมบ้าง โดมโดมจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โดมไม่มีใน map เลยนะครับ ก็ประมาณที่ แปดสิบถึงเจ็ดสิบ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะต่อยให้ดูสักรอบหนึ่งก็ได้อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูเซิร์ฟ roleplay ครับผมพอหรือยังเดี๋ยวโอเคครับผมแค่นี้ก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับว่า
A few moments later.
ผมจะพาทุกคนตัดไปที่ roleplay แล้วกันนะครับ ว่าผมไม่รู้ว่าจะเลือกประเทศไหนดีนะ โอเค เดี๋ยวดูกันก่อนเพราะว่า roleplay ของผมก็มีหลายประเทศอยู่เหมือนกัน ครับผมเดี๋ยวเจอกันที่ประเทศ roleplay เลยแล้วกันครับ
A few moments later.
จ้าเอ๋ตอนนี้เราก็มาอยู่ในประเทศของ Someday แล้วนะครับผม ผมเลือกเป็น Someday นะครับ เพราะว่า Someday คนเยอะดี ตอนนี้ Someday ประมาณเอ่อสามร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะครับ อย่าง Boxing เนี่ยไม่ว่าจะ ห้าร้อย คนหรือว่าจะ สามร้อย คนนะครับ ก็ เอฟ พี เอส ก็ยังจะลื่นอยู่ดี เพราะว่ายังยังไงก็แล้วแต่นะครับ ประเทศต่อยเนี่ยเนาะ มันไม่ค่อยจะมี mod อะไรเอาไว้ซ้อมอย่างเดียวนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดู garage เลยละกันของ Someday นะครับ ว่า garage Someday มันกี่ เอฟ พี เอส ตอนนี้ผมอยู่ garage หลักของ Someday เลยนะ อุ้ยเดี๋ยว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 ชนรถเขา อ่ะ จะอยู่ที่ สามสิบ ถึง สี่สิบ frame rate นะครับ garage นะครับ ของ garage Someday นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนไปดูก่อนนะครับ อ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง อ่า ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น garage ของ Someday เนี่ย ก็ลื่นๆอยู่เลยนะครับ ประมาณ ห้าสิบ สี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ของ Someday นะครับ garage อันนี้คือ garage หลักเลยนะ คนเยอะก็ประมาณนี้แหละ ไม่ต่ำไปกว่านี้ละนะครับผม ต่อให้คนเยอะมากกว่านี้ frame rate ก็ยังอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นะครับ อุ้ย จะชนแก๊ง จะชนแก๊งดูลิงเฉยเลย
ที่ใส่ฮูดอะ เออเออเออ
อย่างที่ว่าแหละ Someday สาวเยอะจริง โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูนอกเมืองแล้วตัดจบไปแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันเลยนะ ไป
A few moments later.
โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่นอกเมืองนิดหน่อยแล้วนะ ห่างจาก garage ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ สาเหตุที่ garage เอฟ พี เอส น้อยนะ เอฟ พี เอส น้อยนะครับ ก็เพราะว่า garage เนี่ยคนเยอะมากๆนะครับผม เพราะว่า Someday มีทั้งตำรวจ โรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับผม เยอะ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 จริง เนี่ยเห็นปะ Someday Someday อย่างที่ว่า Someday คนเยอะด้วยนะครับ ดูอย่างจำนวนตำรวจอะไรเงี้ยก็แปดหมอสิบช่างสิบเอ็ดนะครับ อืมร้อยยี่สามร้อยยี่สิบสี่และไอดีหนึ่งพันว่ะโคตรสวยเลย ก็ประมาณนี้ครับผม เอฟ พี เอส ทั้งหมดที่ปรับตามผมนะครับ แล้วก็สเปคคล้ายๆกับผมด้วย หรืออาจจะลื่นกับผมก็ได้นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย